สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Prostar Auto Car 88 อีกครั้งนะครับผม ก็เป็นรถเข้าใหม่นะ เพิ่งเข้าวันนี้เลย เป็น Mazda 2 1.2 High Connect ปี 2016 นะครับ คันนี้เป็นรุ่น High Con นะ เป็นรุ่นรองท็อปครับ สีขาวมุกนะครับ ให้ชมความสวยงามของคันนี้กันก่อนเนาะ เดี๋ยวพาไปชมรีวิวรอบคันกันเลยนะฮะ โอเคครับ ไฟหน้าขาวๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ กันชน ไม่มีกันชนนะฮะ คันนี้สวยงามตรงปกนะครับ ให้ดูรอบคันนะครับ นี่ล้อแม็กสภาพสวยงามนะฮะ ไม่มีรอยขูดขีดมาเลยนะครับ ถ้าเป็นไฮคอนเนี่ยก็จะมีกุญแจเป็นกุญแจนิรภัยมาให้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมข้างในกันเลยนะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านท้าย นี่เป็นซีดานนะฮะ4ประตู ด้านท้ายนะครับ คันนี้ไม่มีชนท้ายแม่นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะ มีถาดท้ายมาให้นะครับ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ อาร์คเดิมโรงงานนะครับ นี่ยาแนวโรงงานก็จะสีขาวแบบนี้เลย อุปกรณ์อยู่ครบนะครับผม สี่ประตูเนี่ย เวลาพับเบาะเราก็จะพับตรงนี้นะ ซ้ายขวาครับ ยาแนวเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ไม่มีการชนนะ โอเค โลโก้มาสด้าทุกบานนะครับ กระจก ภายในนะครับ เบาะสวยนะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ คอนโซลสวยงามนะครับ หน้าจอ หัวเกียร์ครับ สภาพสมบูรณ์ พวงมาลัยนะฮะ แล้วก็คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ไมล์อยู่ที่ 48,547 กิโลนะฮะ คันนี้เช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับผม รถสวยทุกคันนะ คัดเกรดพิเศษอยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันดีกว่า โอเค ครับผม เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับ นี่ ฝากระโปรงเดิมนะครับ โลโก้ยังอยู่นะ สติกเกอร์ยังอยู่ เครื่องเดินเรียบนิ่งนะครับ นี่เบ้าโช้คสภาพสมบูรณ์ อาร์คเดิมยังอยู่นะ นี่ mark เดิมครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะ นี่ เดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลย นี่ครับ ฝากระโปรงซ้ายขวาเหมือนกันครับ น็อตข้าง ซอกข้าง สวยงามนะฮะ ก็ โอเค คันนี้นะครับ ก็จะเปิดราคาที่ 349,000 บาทนะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 นิด ๆ นะฮะ สอบถามมาได้ที่เบอร์ 0802093130 คุณข้าวฟ่างนะครับผม ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ บางบัวทองนะฮะ ล็อก F8 F9 ครับ โอเค อันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคันหน้าเลย สวัสดีครับ